ปลาตองครับ โอ้ ใส่ไง ใส่งาม ตัวนี้ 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 นี่บ่มีหลุดครับ บ่มีหลุด สวัสดีครับ ตุ้มแพรวพาเพลินครับ สวัสดีตอนค่ำๆแลงๆ มื้อนี้พาทุกท่านลงห้วยลงหนองคือเก่าแล้วครับ ผมว่าจะพามาเสียบเหยื่อ เบ็ดเผือกกับเบ็ดคันของเฮานี่นะครับ แต่ว่าเบ็ดคันนี่ผมจะเปลี่ยนดวงเบ็ดครับ ใส่เป็นเบอร์ใหญ่กว่าเก่า คราวที่แล้วนั่นมันเป็นเบอร์สิบหก เบอร์สิบหกก็ใหญ่อยู่ หั้งบ่ทันได้ใหญ่ปานใด บ่ทันได้ใหญ่คักเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็อยู่อยู่เดะล่ะปลาข่อก็ได้ นี่ อันนี้เบอร์ใหญ่กว่าเก่าครับ ใหญ่กว่าเก่าประมาณจัก คัน คันคิดเป็นตาเดียวกันนี่ก็จะประมาณเบอร์สิบเก้าเนาะ ที่เราใส่อยู่เป็นเบอร์สิบหกครับ เออ นี่แหละครับ เปลี่ยนเฉพาะเบ็ดคันเนาะ เบ็ดคันไม้ไผ่ ส่วนเบ็ดเผือกผมก็จะใส่แต่เหยื่อครับ เบ็ดเรายังดีอยู่ ใส่เป็นเบอร์สิบหกคือเก่าล่ะ ไป ลุยเลยครับ น้องแพรบ่ได้มานำครับ บ่ให้มา เพราะว่าลงแพผู้เดียวเนาะ น้องแพรพักผ่อนอยู่บ้านครับ การหาอยู่หากินนี่บ่จำเป็นต้องไปสองคนก็ได้ มันเป็นหน้าที่ของผู้ชายอยู่แล้วเนาะ เป็นหน้าที่ของพ่อบ้านอยู่แล้ว หากิน หาอยู่หากิน หาอิหยังเข้าบ้าน นะครับ ลุยเลย เปลี่ยนดวงเบ็ดเรา เปลี่ยนดวงเบ็ดก็จะเสียบเหยื่อไว้เลยครับ เหยื่อก็นี่ละ ปลาขอน ปลาเข็งเรานี่ละ เต็มอยู่ เบ็ดเผือกนี่ผมจะใส่เป็นปลาตัวใหญ่ๆเนาะครับ เบ็ด เอ้ยบ่แม่น เบ็ดคันซั้นดอก เบ็ดคัน เบ็ดคันไม้ไผ่นี่จะใส่เป็นปลาตัวใหญ่ๆไว้เลย ส่วนเบ็ดเผือกเราจะใส่พอดีพอดีละ เพราะเบ็ดเรามันดวงน้อย เดี๋ยวปลาจะลอยบ่ไหว ทำงานดีแต่นาย ไป คันเหยื่อบ่ตายง่ายนี่ได้การเลยเด้ครับนี่ รับรองหวังผลได้เลย พูดถึงปลาเข็งมันก็บ่ตายง่ายดอกครับ คันปลาบ่ถูกแมงดูดเลือดกินนี่ แมงดูดเลือดกินนี่ก็บ่มีเลือดก็ตายไป ผมว่าจะผูกเบ็ดเพิ่มครับ ง่าไผ่หย่อนลงมาจั่งซี้ได้การเลยนี่ ยามปลากินก็สิบ่นวบนวบนวบอยู่จั่งซี้วะ <laughs> สวยงามครับ หมายนี้ นี่ อันนี้หลังหนึ่งครับ อยู่หั้นหลังหนึ่ง ผมจะผูกไว้ นั่น ปลายไผ่หย่อนลงมา เรียงๆกันไปเลย มัดตายโลดครับ หลังนี้ มันจึงจะบ่หลุด ได้การเลย บ่ต้องเห็นนี่ ตุ๊บโลดแล้วนี่ หลังนี้ตั๊วหลังหมานเฮานะครับ ปลาค่อใหญ่ หม่องนี้มันเป็นพื้นที่น้ำเข้ามาครับ มันจะเลิกๆ จักหน่อย คิดว่าอยู่นี่เนาะ เพิ่นมาซีดเบ็ดปลาขาวน้อยครับ เหยื่อขนมปัง เหยื่อฮำเนาะ นำขอบห้วย อู้ ฝูงปลาขาวขึ้นคักขึ้นแน่ ฝูงปลาขาวหลายๆ ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปเสียบเบ็ดเผือกบัดทีนี้เนาะ เบ็ดเผือกเฮาสี่สิบกว่าหลัง ผมก็จะบ่ใส่หลายดอกครับ ผมจะใส่ล็อกละประมาณสี่หลังนะครับเนาะ คันเฮาใส่หลายแล้วก็เสียดายเหยื่อ บ่แน่ใจว่าปลาออกมายังครับ หมายเก่าเฮานั่นล่ะ ปลาเขาก็มาเรื่อยๆ ล่ะครับ ใจอยากให้ได้ปลาขาวตัวใหญ่เนาะครับเนาะ ปีนี้บ่ทันได้ปลาขาวใหญ่อยู่ ได้แต่ตัวน้อยๆ จะว่าตัวน้อยๆ ก็บ่เชิงดอกครับ เพราะว่าเพิ่งได้ตัวเดียว <laughs> กับถืกเบ็ดหน้าดินเท่านั้นล่ะ สองตัว ปลาเบ็ดเผือกเฮาก็เพิ่งได้ตัวเดียว ปลาตัวใหญ่บ่ทันเห็นครับ ปกติเขาเจ้ามาใส่นี่ เขาเจ้าจะใส่เหยื่อไส้เดือนใต้น้ำนะครับเนาะ เหยื่อไส้เดือนใต้น้ำ ปล่อยหน้าดินเลยนะ เฮ็ดเป็นเบ็ดเผือกเลยครับ บัดทีนี้ก็ถืกของเขาเจ้าหว่างสิบโลเด้ ปลาแม่น้ำสงครามอยู่ในหม่องเขตอนุรักษ์นะครับ มันออกมา บ่แม่นตัวน้อยๆ เนาะ สิบโลนี่ อืม ดิ้นดี ทำงานดีเว้ย คันแม่นปลาถืกคือจะนวบๆ อยู่เนาะครับเนาะ คันไม้ไผ่ ปลายไม้ไผ่จั่งซี้ เสร็จเรียบร้อยครับ ตั้งแต่หลังแรกฮอดหลังสุดท้าย มับ แต่ว่าความจริงตั้งแต่หลังแรกฮอดหลังสุดท้ายนี่ เบ็ดจะอยู่ประมาณสี่สิบแปดหลังครับ แต่ว่าอันนี้ผมประหยัดเหยื่อก็เลยใส่ไปห่างๆ ก็จะได้ใส่อยู่ประมาณสามสิบกว่าๆ ครับ สามสิบห้านี่แหละเนาะ มื้ออื่นเช้าพู้นล่ะครับ จั่งทะลุ้นทะเบิ่งนำกัน อู้ ไพปลาเด้ครับนี่ มันตื่นผมแล้วมันไพ น่าจะเป็นปลาค่อ เพราะว่าปกติมายามช่วงยามมื้อคืนปลามันบ่กินเนาะครับเนาะ ก็เลยว่าจะมายามมื้ออื่นเช้าพู้นล่ะ ยามมื้อคืนเพิ่นยกสะดุ้งฮอดสี่ทุ่ม ปลามันก็ตื่น มันก็บ่กินเบ็ด ปลามันก็จะกินพู้นล่ะ ช่วงเที่ยงคืนไปหาแจ้งพู้นล่ะครับ ช่วงบ่มีคน แต่ว่าช่วงมีคนนี่ก็บ่มา เพราะว่าปลาก็บ่กินเบ็ด เราก็มาเสียเที่ยวซื่อๆ จั่งทะลุ้นนำกันพู้นล่ะ รอบเช้าทีเดียวนะครับ ขออนุญาตกลับบ้านก่อนครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ เป็นจั่งใดน้อเบ็ดเฮา ดิ้นตามๆ อยู่บ่ หรือว่าหลุดไปเบิดแล้ว <laughs> หวังว่าจะมีแต้มครับ บ่หลุดดอก คันอยู่เบ็ดนะครับเนาะ รอฟ้าแจ้งฟ้าใสครับ จั่งลงไป ช่วงนี้มันก็ยังมืดอยู่ เดี๋ยวทุกท่านจะบ่เห็นนำเนาะครับ จะบ่ได้เห็นโตปลาชัดๆ คันเทื่อมีปลาถืก อีกจักหน่อยครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้น
เรื่องต่อมานะครับ เรื่องต่อมา
ไปครับ ลุ้นเบิ่ง ลุยเบิ่ง ผมเห็นปลาบ่อนอยู่เผือกครับ บ่แน่ใจว่าปลาติดเบ็ดหรือปลามันบ่อน อยู่ข้างล่างพุ้นครับ เดี๋ยวไปเริ่มยามมาแต่พุ้นเนาะ หลังแรกเฮาครับ เอ้า หล่อน เอ้า หลังที่สองก็หล่อน เอ้า คือหล่อนหลายแท้ โอ้ย ปกติใส่เบ็ดเผือกนี่ ของเฮาสิบ่ค่อยหล่อนเด้ครับ คือหล่อนคักแท้วะ อืม เงียบกริบเลยครับ เผือกแรก แต่อันที่สองพุ่นครับ สายจมๆอยู่ เป็นตาได้ลุ้นอยู่ ไป ไปเบิ่งนำกันครับ ซุมนี้ปล่อยไว้นี่เลย เฮ้ย มันมีปลาบ่อนอยู่ครับ ผมมั่นใจแท้ๆเลย บ่รู้ปลาอิหยังครับ อยู่ตอนที่สองเฮา ปลาบ่อนแฮงเติบ แต่ว่ามันแปลกเด้ มันเผือก เผือกมันหล่อนหลายโพด คันอากาศเย็นๆนี่บ่ผิดหวังครับ มีแต้มโลด หืม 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 เดี๋ยวๆ เช็คก่อนครับ หนวบแฮงบ่ ข้างหน้านี่ครับ เฮ้ย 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 ดึงเบ็ดแฮงอยู่ครับ ปลาหยัง ปลาหยัง ปลาตองบ่ ปลาตองคือปลาหยังครับ หลังหน้าครับ หลังหน้า ดึงแฮงอยู่ดิ หืม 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 ปลาหยัง ปลาหยัง ปลาตองบ่ หืม ฟอดขึ้นมาจั่งซี้ ใจเย็น ใจเย็นเฮา ลุ้นไปนำกันครับ ผมก็บ่ทันเห็นตัวปลา โอ้ โอ้ ดึงลงแฮงแท้ โอ้ ดึงแฮงอยู่ครับพี่น้อง ดึงลงแฮงอยู่ ปลาตองครับ โอ้ ใส่ไง ใส่งาม ตัวนี้ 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 อืม บ่มีหลุดครับ บ่มีหลุด โดดกระโดดไป คันได้เบิดคืนปานนี้ เนาะ สวยงามครับ ตัวนี้สวยงาม ใส่น่าจะประมาณโลครึ่ง เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาให้เบิ่ง เดี๋ยวจะเอาขึ้นเรือเลยครับ อื้อหือ งามงามตัวนี้ สวยงาม สวยงาม สุดยอดครับ มองเบียดเฮาเกาะ โอ้ย คันเกาะขอบปากจั่งซี้บ่มีพลาด โลครึ่งครับตัวนี้ โลครึ่งแปด แปดสองโลแล้วนี่ เอา แต้มแรกครับ นั่งทับไปกัน นี่ครับ เบ็ด คันเกาะแบบนี้บ่มีพลาด บ่มีหลุด มาแล้วครับ มาแล้ว แต้มแรกของเฮา ไป เข้าถุงเรียบร้อย ปลอดภัยหายห่วงครับ หลายๆท่านถามว่าเป็นหยังผมคือบ่ใส่สวิง สวิงก็เอามานำอยู่ดอกครับ หาลางเที่ยผมก็บ่ได้ใส่ เพราะว่ามันบ่ได้ตื่นเต้น มันจะเอาง่ายโพด สิ่งที่ผมต้องการก็คือความท้าทาย ความตื่นเต้น มันจั่งจะเป็นตาเบิ่ง หลุดก็หลุดไป ได้ก็ได้มา เท่านั้นล่ะครับ คันเอาง่ายแล้วมันก็บ่ได้ลุ้นเนาะครับเนาะ ไป ลุยต่อครับ เผือกเขายังอีกยาว หกแต่ยามมาสองตอน เหยื่อหล่อนดีดี ว่ามื้อนี้คือเหยื่อหล่อนดีแท้ พู้นน่ะ แทบจะทุกหลังเลยครับ เบ็ดเหยื่อหล่อน อืม เสียดายมายามยามคืนเนาะ ปกติมายามมันก็บ่หล่อนเนาะ ผมก็บ่มายามมันแหล้ว ปลาอาจจะหลุดเบ็ดก็มีอยู่ครับ เบิ่งทรงนี่เนาะ เพราะมันคือมันเย็นแฮง มื้อใดเย็นๆนี่บ่พลาดโลด เฮ้ย ข้างหน้า ตอนต่อไปพุ้นครับ สายจมอยู่เด้ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งนำกัน อันนี้ก็บ่มีหยังนะครับ ยกเบิ่งแล้ว ที่จมบ่แม่นหยังครับ ที่จมเป็นปลาเหยื่อเฮาดึงลงไปจม เผือกนี่มันต่ำเนาะ ข้างหน้าก็น่าจะบ่มีหยังดอกครับ บ่มีนวบๆเลย เฮ้ย หรือว่ามีวะ ครับ ช่วงสุดท้ายมัน เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน แต่ว่ามื้อนี้เบ็ดเฮาหล่อนหลายอีหลีครับ หล่อนผิดปกติเลย บ่รู้ปลาหยังกิน ปลากดบ่ เฮ้ย พุ้น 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 นวบๆอยู่เด้ ไป ไปเบิ่งครับ ไปเบิ่งหลังสุดท้ายพุ้น ฮึบ โอ้ย ปลาเหยื่อดิ้น บ่มีหยังครับ แต้มหนึ่ง เผือกเฮา หมานอยู่ หมานอยู่ แต้มเดียวก็หมานแล้วครับ ตัวใหญ่ ไป มานี่ ไปลุ้นเบ็ดคันนำกันครับ จะเป็นจั่งใด จะมีปลาค่อใหญ่บ่ โอ้ย พุ้นน่ะ ปลาตองกายครับ ขึ้นดีดี มันบ่กินเบ็ดเนาะ ขึ้นใกล้ๆเสาเบ็ดเลย เดี๋ยว เดี๋ยว พาจัดอีกครับ จัดเรื่อยๆเฮา เหยื่อยังมีหลาย หลังแรกครับ เงียบๆ เหยื่อตุยอีกแล้วบ่ แมงดูดเลือดกินเบิดแล้วก็ได้บ่ บ่ติงบ่ดิ้นแบบนี้ ฮึบ ตุยเรียบร้อย <laughs> แมงดูดเลือดกัดครับ เบิ่งจากฮอยนะครับนี่เนาะ เป็นจ้ำเป็นจ้ำเป็นฮอยจั่งซี้ แมงดูดเลือดกิน พู้น โอ้ กินคักกินแน่ หลังที่สองก็เงียบครับ เงียบกริบ ผมย้านจะได้มาเปลี่ยนเป็นเบ็ดเผือกอยู่ครับ เบิ่งทรงอยู่นี่ เป็นตาได้ลุ้นกว่าใส่อยู่กลางๆน้ำ ใส่กลางน้ำมันจะหลีกเลี่ยงแมงดูดเลือดหลายเนาะ เพราะว่าน้ำมันลึก ใส่ขอบขอบฝั่งจั่งซี้แมงดูดเลือดมันกินได้ครับ ปลาเฮามันตุย ฮึบ เรียบร้อย เอ้า เบ็ดทางหน้าคือบ่เห็น โอ้ เห็นอยู่ เลี้ยวไปนี่ปลานิ่งๆครับ บ่นวบๆเด้ คันที่ถือปลาค่อก็นิ่งๆ ข้างกอไผ่นั่น โอ้ นี่บ่ตายครับ เหยื่อบ่ตาย เบ็ดคันยาวๆ คันมันมีปลาติดนี่ เราจะเหลียวเห็นเลย นวบๆเลย ตรงไหน เรียบร้อย เหยื่อตุย อืม มีหยังครับ โอ้ย เหลียวมาไกลๆผมว่าแม่นปลาโดติดเบ็ด อยู่สูงปานใดก็มากิน โอ้ย งึดหลาย ยังได้ละบัด เบ็ดบ่แม่นอยู่ในท้องพู้นวะ สรุปผลงานนะครับ แต้มหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาไปชั่งให้เบิ่งอยู่บ้านครับ อันนี้บ่ได้ไปเฮ็ดเมนูให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ เพราะว่ามีคนสั่งเขาเจ้าอยากกินครับ ก็เลยจะเอาไปขายให้เพิ่น พอเป็นค่าหมู ค่าไก่ ค่าน้ำมันเนาะครับเนาะ แลกหมูแลกไก่แลกน้ำมัน ไปครับ เดี๋ยวไปชั่งให้เบิ่งอยู่บ้านครับ หมานอยู่ดอก แต้มใหญ่อยู่ แต้มเดียวก็คุ้มแล้วครับ ปลาเฮาครับ โลเกือบหกขีด ผมว่าแม่นจะฮอดสองโล บ่ฮอดเนาะ ก็ตัวใหญ่อยู่ดอกครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจมาอยู่สม่ำเสมอครับ ตุ้มก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ